นะครับ ดูซิว่ามันจะพอแก้ปัญหาได้ไหม ก็คือจะให้เขาสามารถที่จะเดินเล่นบริเวณนี้ได้เลยครับ มันสามารถปรับปรุงหรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนไหนได้บ้างครับ สวัสดีครับ ผมมุดดี้ปริญญานาผืนน้อย และตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่อง ปริญญานาผืนน้อยกับผมมุดดี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมายังฟาร์มเป็ดของผมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาดูปัญหาเดิมๆนะครับ ของที่ฟาร์มผมที่แก้ยังไงก็ไม่หายสักทีนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็คือตรงนี้ครับมันจะเป็น ขี้โคลนครับ แฉะไปหมดเลย เนี่ยครับเห็นไข่ไหมครับ แล้วมันก็มีไข่มาแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่า เราจะทำฟาร์มครับทำเล้าครับ ก็ต้องดูให้ดีหน่อยนะครับ นี่เป็นถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับ วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ แก้ปัญหานะครับ โดยการที่จะ ล้อมนะครับ ใช้ตะข่ายล้อมบริเวณตรงนี้นะครับ จากเสาต้นนี้นะครับ มายังเสาต้นนี้นะครับ แล้วก็มายังประตูครับ ตรงนี้ ก็คือผมจะกักบริเวณเลยครับ ว่าจะไม่ให้เข้ามาอยู่ในโซนนี้เลยครับ ให้เขาไปอยู่ตรงโซนนู้นนะครับ ที่มันแห้งๆนู่นแหละครับ คือให้โอกาสพื้นตรงนี้ให้มันแห้งสนิทสักทีนะครับ แล้วก็ ผมก็จะ ขยายตรงโซนตรงมุมนั้นนะครับ ขยายตรงโซนมุมนั้นให้มัน สามารถที่จะเปิดออกไปได้ แล้วก็ให้เขาสามารถเดินเล่น บริเวณด้านข้างได้อีกนะครับ ตั้งแต่ตรงนู้นครับ ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ จน สุดมาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ตะข่ายนะครับ ในการที่จะ ล้อมนะครับ ดูซิว่ามันจะพอแก้ปัญหาได้ไหม ถ้าไม่ให้เขามาเล่นบริเวณนี้เลยนะครับ สัก อาจจะถึงอาทิตย์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เผื่อว่ามันจะแห้งนะครับ ในเวลาอาทิตย์หนึ่งก็คงจะดีนะครับ ถ้ามันแห้งแล้ว มาดูว่ามันจะกลับมาเปียกอีกทีไหมนะครับ มันต้องค่อยๆแก้ไปครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงให้ตรงนี้มันแห้งตลอดนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอุปกรณ์ที่ซื้อมาแล้วครับ นี่ครับ ซื้อมาแล้วก็จะมี ตัวตาข่ายนะครับ ซึ่งเนี่ยครับ อันนี้ ยาว 30 เมตรนะครับ มัดละ 30 เมตร อยู่ที่ราคา เมตรละ 250 บาทนะครับ ไม่ใช่เมตรละ 250 สิ ม้วนละ 250 บาทนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ไม้นะครับ ในการที่จะ ตอกขึงจากตรงนั้นมาพื้นบริเวณนี้ครับ ก็คือจะปิดห้องนี้เลยครับ ทั้งห้องนะครับ ไม่ให้เขาเข้าเลยนะครับ โดยการใช้ตาข่ายนี่แหละครับ คราวนี้ก็ จะเพิ่มพื้นที่ชดเชยให้ก็คือผมจะ ทำประตูครับ ซึ่งจะใช้ไอเนี่ยครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ในการเป็นประตูเปิดปิดให้เขาสามารถที่จะทะลุออกไปด้านข้างได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ด้านข้างเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นข้างหลังของเรานะครับ ก็จะเป็นพื้นกว้างเลยนะครับ ก็คือน้ำเราสามารถที่จะปล่อยลงบริเวณนี้ได้เลยครับ ก็จะมีพวกไก่พวกอะไรมากิน เศษ ต่างๆครับอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ปล่อยฟรีสไตล์เลยครับเนี่ยไก่มีแต่ตัวโตๆครับ อ่างน้ำตรงนี้คือพอถึงหน้าฝนผมก็ปิดเลยนะครับ คือไม่ให้เขาเล่นนะครับ ไม่ให้เขาเล่นเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะปล่อยให้เขาออกมาบริเวณตรงข้างๆนี่ครับ ก็คือจะให้เขาสามารถที่จะเดินเล่นบริเวณนี้ได้เลยครับ นี่ครับ เดินเล่นไปจนสุดนี้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ เนี่ยผมก็จะทำ ประตูครับ ให้เขาสามารถทะลุได้ครับบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือให้เขาออกมาแล้วก็ มันจะมีพื้นกว้างเลยครับคราวนี้ เขาจะได้มาเล่นบริเวณนี้ได้นะครับ โอเคครับตาข่ายนี้สูง อยู่ที่เมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ยาว 30 เมตรนะครับ ราคา 250 บาทนะครับ ต่อม้วนนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำเสาก่อนนะครับ ที่มัน มีระยะของเสาก็น่าจะประมาณนี้ครับเผื่อว่าเราจะ ตอกเสาลงไปกับพื้นดินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไม้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มา สาม เสาพอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสานะครับ เดี๋ยวก็ จะเอาไปตอกตามจุดนะครับ ที่เรา มาร์กไว้นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการ ล้อมตาข่ายนะครับ บริเวณห้องหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะกักบริเวณเขาไม่ให้เขามาเล่นบริเวณนี้ครับ ซึ่งมันเป็นขี้โคลนอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตามันออกมาเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือจะไม่ให้เขาเข้าได้เลยนะครับ ตรงขี้โคลนบริเวณนี้ผมก็ตักออกแล้วนะครับ ก็ล้อมไปเลยนะครับ ไม่ให้เขาเข้าเลยนะครับ ตรงนี้ จนกว่ามันจะแห้งนู่นแหละครับ ถึงจะให้เขาเข้านะครับ เขาก็อาจจะมีอาการตื่นอยู่บ้างนะครับ จากการที่ผมมา ก่อกวนเขาในวันนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อทำให้คอกเขาดู สะอาดมากขึ้นนะครับ เราก็ต้องทำนะครับ ถ้าปล่อยไว้ คงไม่ไหวครับ มันไม่มีโอกาสได้แห้งเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อไปผมก็จะ ทำบริเวณตรงนั้นนะครับ ให้เขาทะลุออกไปแล้วก็ไปเดินเล่นบริเวณด้านขอบๆได้นะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนั้น โอเคครับ ผมเห็นรอยต่อนะครับของ ลวดนะครับเนี่ยครับ บริเวณตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็น ตาข่ายนะครับ เป็นรอยต่อนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเส้นลวด ผมก็จะทำการ แกะเส้นลวดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ ใช้ไม้นะครับ มายึด ตาข่ายฝั่งนี้ไว้นะครับ เพื่อจะไม่ให้มันล้มนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็นประตูเปิดออกไปให้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ เพราะว่าก็ใกล้จะค่ำนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงได้ละ ผมต้องรีบแล้วครับผม โอเคครับตอนนี้ผมได้ไม้แล้วครับ ก็จะ ทำเสานะครับ ทำเสาที่จะ ต่อออกมาจากบริเวณนั้นนะครับ น่าจะต่อจากเสา ต้นนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาหาตรงจุดนี้ครับ แล้วก็ จะ คงจะเอาเสมอกับตัวเสาต้นนี้พอดีนะครับโอ้โหพื้นที่ก็จะกว้างพอดีครับ ทดแทน มุมนั้นนะครับที่ผมปิดไป ก็น่าจะ ได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ผมก็ต้อง สับพวกต้นนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่มมันเลยครับเดี๋ยวจะค่ำซะก่อน โอเคครับผมตอนแรกกะว่าจะ ทำ แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ กะจะทำแค่นี้ครับ มาถึงเสานี้นะมาถึงตรงนี้ครับซึ่งผมก็ ขุดหลุมแล้วครับแต่ว่าก็ต้องถมนะครับ แต่คราวนี้พ่อบอกว่าให้เอาถึงนู่นเลยครับ นี่ครับ จากตรงนี้ครับ ให้มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงยาวไปนู่นเลยครับ โอ้โห ได้พื้นที่อีกเยอะเลยครับคราวนี้ สนุกสนานแน่ๆครับเด็กๆนะครับถ้าวัดจากตรงนี้นะครับ ตามที่พ่อบอกก็น่าจะได้พื้นที่ เพิ่มอีกประมาณ เกือบ150ตารางเมตรเลยนะครับโอ้โหสนุกเล่นแน่ๆเลยครับเด็กๆ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับ กับการลงทุนแค่500 บาทนะครับ โอเคครับและตอนนี้การขยายฟาร์มด้วยงบ500 บาทของผมก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงบ้างนะครับ นี่จะเป็นประตูทางออกนะครับที่ จะต้อง เปิดตรงนี้นะครับ ก็ดึงออกเลยนะครับ จริงๆเดี๋ยวผมต้อง ทำให้มันสำเร็จกว่านี้นะครับก็คือทำเป็นลวดน่าจะดีนะครับไว้เกาะเลยนะครับเป็นลวดไว้เกาะ ก็เปิดออกได้เลยครับ พอเปิดออกมาแล้วครับเขาก็จะเดินเล่นในบริเวณนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า พื้นที่มันกว้างขนาดไหนนะครับ นี่ครับ สนุกแน่ครับคราวนี้ ก็ยังไม่ 100% ดีนะครับอาจจะต้อง มีแก้ไขบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะให้มัน ดูปลอดภัยแล้วก็ รับกับ ตอนฝนตกด้วยนะครับเผื่อฝนตกแล้วน้ำมันชะล้างพวก เศษอะไรต่างๆแล้วมันจะมาเกาะที่ตะข่ายตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูอีกทีว่าเราจะ หาวิธีไหนนะครับให้มัน ไม่มาติดตรงนี้ ให้มันไหลผ่านได้เลยนะครับ โอเคครับเราก็มาดูอีกทีว่าเขาจะออกมาไหมครับเขาอาจจะยังไม่ชินนะครับแต่ถ้าได้ออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ สนุกแน่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:30 น.พอดีเลยครับเริ่มทำตั้งแต่ บ่าย 2 โมงครับ 14 นาฬิกา ก็ ทำคนเดียวครับ ล้วนๆเลยนะครับนี่ ได้อะไรบ้างก็ได้โซนนะครับที่ผมกักบริเวณเขาไว้นะครับไม่ให้เขา สามารถเข้าไปได้เพื่อที่จะปล่อยให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ได้พื้นที่เพิ่มเติมครับจาก งบ500 บาทนะครับ พื้นที่เพิ่มเติมในส่วนนี้ก็จะประมาณ มุมกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ10 เมตรได้ครับประมาณ 7-8 เมตรนะครับ แล้วก็ ยาวมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณ25 เมตรนะครับ ก็ ประมาณ 170-180 ตารางเมตรได้นะครับพื้นที่ที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับ โอ้โหไม่น้อยเลยครับสนุกแน่ๆครับตรงนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยโคตรๆเลยนะครับ ก็ ด้วยงบ 500 บาททำได้ขนาดนี้ผมว่าก็น่าจะโอเคนะครับ ก็เป็นตาข่าย พลาสติกนะครับ คือผมไปเจอ ไอตัวนี้ครับจากฟาร์มหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เลยลองถามเขาดูว่า มันทนไหมนะครับ ทนแดดทนฝนไหม เขาก็บอกว่า 2-3 ปีมันอยู่ได้อะผมก็เลยคิดว่าอ้าวถ้า 2-3 ปีมันก็น่าจะ เหมาะผมก็เลยลองมาขยายดูนะครับ แล้วผลที่ได้ก็คือแบบ ถือว่า โอเคครับผมชอบครับผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็ โอเคคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าผมเหนื่อยมากตอนนี้ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่รู้ว่า ได้อะไรบ้างจากคลิปนี้นะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะอัปเดตให้ดูแหละครับว่า ฟาร์มของผมได้มีการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เผื่อใครที่ติดตามอยู่ แล้วก็บางทีบางคนนะครับ ก็อยากจะทำฟาร์มแบบนี้บ้างนะครับ จะได้เห็นว่าเอ๊ะมันสามารถปรับปรุงหรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนไหนได้บ้างครับ ก็ หวังว่ามันจะมีประโยชน์บ้างครับ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะก็ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่รับชมคลิปนี้จนจบ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งที่รักในวิถีชีวิตแบบพอเพียงรักการเลี้ยงเป็ด อยากทำฟาร์มเป็ดว่าอยากเป็นนายตัวเองด้วยอาชีพเกษตรกรต่างๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ที่ช่องปริญญานาผืนน้อย แล้วก็จะพบกับผมนะครับมุดดี้นะครับ ได้ทุกคลิปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเทคนิคมาแชร์ความรู้ หรือว่าประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมพบเจอมาหรือว่าสอบถามผู้รู้มานะครับ ก็จะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไม่มีอะไรจะพูดจริงๆครับว่าเหนื่อยก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย